ลูกค้าคนสำคัญของเราก็คือคุณภัคพงษ์เฉลิมยศ
เก่ง รวย หล่อ และฮอตมาก
หล่อตายอ่ะ
ปกติจะมีแต่สาวๆกรี๊ดใส่คุณพักแต่คุณรัศาได้เป็นคนแรกที่ไม่ใช่
รถแค่เป็นโรคแสลงเศรษฐี
คุณพักเป็นคนน่ารักเพียงแต่ คุณรัศาอาจจะยังมองไม่เห็น
สร้างภาพไปดิบอกแล้วไอ้พวกหน้าขาวๆอ่ะไว้ใจไม่ได้
แต่งงานกันนะครับ
ไม่ได้ ปางกับภัคพงษ์แต่งงานกันไม่ได้
คุณคือภัคพงษ์เถลิงยศ
ผู้ที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของใครทั้งนั้น
คุณคือแสงสว่างของผมนะสา
ฉันเกลียดคุณ
คุณรักผม
ฉันเกลียดคุณ
ฉันรอ มานานนาน